สวัสดีครับวันนี้จะ มาพูดถึงหนูขวัญหนูตะเภานะครับว่า แม่พันธุ์หนึ่งตัวมีลูกหนูขวัญแล้วก็หนูตะเภาให้เรากี่ตัว นะครับแม่พันธุ์หนึ่งตัวนะครับถ้าพ่อพันธุ์เป็น หนูตะเภา แม่พันธุ์เป็นหนูขวัญแบบนี้นะครับ จะมีลูกให้2ตัวนะ2ตัวนะครับบางคอกมี3ตัวนะครับของผมเนี่ยตั้งแต่เลี้ยงมาสูงสุดเนี่ย3ตัวนะครับ3ตัว แต่ว่า3ตัวที่คลอดจะตาย1ตัวนะครับรอด2ตัวอันนี้ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ ผมให้กินจนอ้วนเลยนะครับอ้วนมากอ่ะ เพราะว่าเวลาท้องเนี่ยผมจะพยายามดูแลโดยให้อาหารเยอะๆ เพื่อให้ แม่พันธุ์ได้สมบูรณ์ในการคลอดลูกนะครับ ทีนี้ ใน2ตัวที่ออกมานะครับ จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็ได้หรือตัวเมียคู่ก็ได้บางคอกก็เป็นตัวเมียคู่เราจะไม่สามารถเดาได้ว่าคอกนี้จะเป็นตัวผู้1ตัวตัวเมีย1ตัวแต่เรามาลุ้นครับ เราจะลุ้นว่า คอกนี้จะได้ตะเภากี่ตัวขวัญกี่ตัวเพราะว่าพ่อพันธุ์เป็นหนูตะเภานะครับแม่พันธุ์เป็นหนูขวัญ ดังนั้นนะครับ ถ้าพ่อพันธุ์เป็น หนูตะเภาเนี่ย แน่นอนครับคอกนั้น เราอาจจะได้ลูกหนูตะเภา1ตัวหนูขวัญ1ตัว นะครับ อย่างคอกเนี้ยท้องนี้ที่คลอดไป2เดือนที่แล้วนะครับตอนนี้ลูกโตหมดแล้วผมได้หนูตะเภา1ตัวแล้วก็หนูขวัญ1ตัวแล้วก็เป็นเพศเมียทั้งคู่เลยครับ นะครับคอกที่แล้ว ได้ขวัญ2ตัวแล้วก็เป็นเพศผู้1เพศเมีย1นะครับตอนนี้ขายไปแล้วนะครับ ลูกของเขาเนี่ยครับ ออกมาปุ๊บนะครับก็จะ มีขนติดตัวมาเลยนะครับไม่ใช่ออกเป็นตัวแดงๆนะครับออกมีขนติดตัวมาเลย แล้วก็วิ่งได้เลย อยู่กับแม่ตลอดนะครับกินนมจากแม่ตลอดส่วนเวลาคลอดออกมาเนี่ย แม่เขาจะทำอะไรนะรู้ไหมครับแม่เขาก็จะแบบว่าคอยแกะถุงน้ำคร่ำผมเคยนั่งดูตอนเขาแกะถุงน้ำคร่ำนะครับคือกัดเอาปากเนี่ยกัดดึงรกดึงอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็จะกินเข้าไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ดึงออกมา ถุงน้ำคร่ำเนี่ยเพราะว่าเรามันออกมาเป็นตัวครับออกมาจากท้องแม่เขาเนี่ยเป็นตัวเลยนะ แล้วเขาก็ จะดิ้นดิ้นแม่เขาก็ดึงปุ๊บแล้วลูกหายใจก็วิ่ง ส่วนใหญ่จะคลอดตอนที่ ผมไม่ค่อยได้อยู่ห้องนะครับแบบเงียบๆอ่ะเขาจะอยู่แบบเงียบๆอย่างเงี้ย แล้วพอหลังๆเนี่ยผมสามารถรู้แล้วมันจะได้ยินเสียงที่เขาร้องครับตอนเจ็บท้องครับมันจะร้องเป็นเสียง สั้นๆยาวๆสลับกันนะครับ เราจะมีเสียงอยู่ครับเดี๋ยววันหลังผมจะอัดคลิปตอนแบบถ้าผม หาจังหวะได้นะที่รู้ว่าแม่ไหนท้องนะผมจะอัดคลิปไปให้ดูนะครับ แต่ทีเนี้ย แม่นี้นะครับมันจะมีเสียงออกมาเราก็ ไปแอบดูได้แล้วก็เอากล้องถ่ายไว้ดูนะครับ จะเห็นตอนเขาคลอดแล้วก็ลุ้นนะครับผมลุ้นเนี่ย ลุ้นแบบบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะได้สีนี้ออกมาหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ค่อยสีซ้ำแม่เขานะครับ จะเป็นสีเทาสีอะไรตามพ่อพันธุ์บางทีพ่อพันธุ์สีอีกสีหนึ่ง นะครับก็จะได้ลูกอีกสีหนึ่งคล้ายๆกันจะไม่ห่างกันมากนะครับแล้วแต่สายพันธุ์นะที่เขา ถ่ายทอดออกมาแต่ละตัวแต่ละรุ่นนะที่ถ่ายทอดออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์นะครับสมบูรณ์นะครับอันนี้เป็นแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์แล้วนะครับ มีท้องในปีนี้3คอกแล้วนะครับคอกละ2ตัวเท่านั้น นะครับทีนี้เวลาเราดูนะครับดูว่า หนูขวัญเราท้องหรือหนูขวัญเราอ้วนเนี่ย หลายๆคลิปที่ผมทำไปบางทีมันจะอธิบายมันละเอียดนะครับมันเพราะว่ามันอยู่ในที่มืดนะและผมไม่สามารถจับน้องมาอุ้มแบบนี้มายกให้ดูได้เพราะว่าเขาท้องเนี่ย มันจะเป็นอันตรายต่อลูกของเขาที่อยู่ข้างในนะครับ ทีนี้เขาคลอดมาแล้วผมก็จะจับให้ดูนะ ถ้าเขาท้องนะครับอันนี้อ้วนนะครับ เดี๋ยวผมหมุนน้องให้ดีก่อน อย่าดิ้นนะครับ อันนี้คือหนูอ้วนนะ หนูอ้วนนะครับเราจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับ มันจะไม่ท้องไม่กลางแล้วก็จับไปแบบนี้เราบีบไปตรงนี้จะไม่แข็งครับ ถ้าหนูท้องนะครับเราบีบตรงนี้นะครับเราจะเป็นก้อนแข็งๆครับข้างๆตัว ให้เราสงสัยได้เลยว่าหนูเราเนี่ยท้องแล้ว แต่ถ้าเราสงสัยว่าตกลงว่าหนูเราเนี่ยท้องหรืออ้วนครับ ให้เราบีบไปเบาๆนะอย่าบีบแรงนะครับบีบแรงมันจะไปโดนลูกในท้องค่อยๆคำครับค่อยๆคำหา ค่อยๆคำหาปุ๊บโอเคเจอแล้ว การดูนมไม่ได้บอกว่า นมตั้งเต้าแบบนี้ไม่ได้บอกว่าหนูเราท้องนะครับ ถ้าเราอยากรู้ให้บีบที่หัวนมของแม่หนูนะครับมันจะมีน้ำนมไหลออกมาถ้าน้ำนมไหลออกมาแสดงว่าเขาเริ่มมีลูกแล้วนะครับ แล้วก็ใกล้ๆจะคลอดแล้วนะครับถ้าเราบีบไปปุ๊บนะครับมีน้ำนมไหลนะครับผมเคยบีบนะผมไม่แน่ใจอ่ะผมไม่ชัวร์ว่าเขาท้องหรืออ้วนผมก็เลยบีบไปดูปุ๊บมีน้ำนมไหลนะครับมีน้ำนมไหลก็โอเคครับเขาท้องนะตั้งท้องแน่นอนแล้วไม่กี่วันเดี๋ยวเขาก็คลอดนะครับส่วนตรงนี้นะครับถ้าเขาอ้วนเราจับไปอย่างเงี้ย มันจะว่างเปล่าครับไม่แข็งไม่มีก้อนอะไรเหมือนท้องคนนะครับเราเอานิ้วจิ้มจิ้มจิ้มไปก็ไม่มีอะไรนะครับโล่งๆนะครับ อันนี้แสดงว่าเขาอ้วนนะครับ ถ้าเขากินเยอะๆมันก็จะป่องอ้วนๆเลยแต่ถ้าเขาท้องจับไปปุ๊บมันจะเป็นก้อนแข็งๆนะครับ อันนี้อ้วนนะครับอันนี้ผมปล่อย เวลาท้องอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะถอนขนใต้ท้องออกหมดเลยนะครับของคนอื่นผมไม่รู้เป็นยังไงนะครับแต่ของผมเนี่ยจะถอนขนใต้ท้องแล้วก็ขนด้านข้างเขาก็จะกัดออกหมดเลยนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้ลูกที่ออกมานะครับ ได้กินนมแบบยังไงอะคล่องตัวมากขึ้นมั้งผมหรือว่าเขาได้รับไออุ่นอะ จากแม่เขาแบบแม่กับลูกอะชิดกันแบบไม่ให้มีขนอะไรมาบังนะอะไรจะประมาณนั้นนะผมไม่แน่ใจนะครับผมก็เท่าที่ดูมานะครับเขาจะอยู่กับลูกตลอด นะครับตั้งแต่ท้องเลย จนลูกโตเขาก็อยู่ตลอดนะครับนอนกับลูกตลอดเจ้าตัวนี้นะ น่ารัก ยิงตัวนี้น่ารักครับแล้วก็ขนพอขนขึ้นแล้วก็สวยครับเป็นหนูขวัญหนูขวัญมันก็จะมีขวัญรอบตัวนะเวลาเราซื้ออย่างเงี้ย เราดูได้เลยครับ ถ้าร้านบอกแกตบี้อันเนี้ย แท้ไม่แท้นะครับมันอยู่ที่ราคาด้วยนะครับถ้าแกตบี้แท้ราคาก็หลักพันขึ้นไปครับแน่นอนนะครับหลักพันแน่นอนครับแกตบี้สายพันธุ์แท้แต่ถ้าถูกๆแบบนี้ซื้อมาตัวละ100 กว่าบาทแล้ว คนขายบอกแกตบี้นะครับอย่าชะล่าใจหรือว่าอย่าเชื่อ 100% นะครับบางทีไม่ใช่แกตบี้ก็คือหนูตะเภาที่ผสมตามบ้านนะครับที่เราเลี้ยงกันเองนะครับแบบไม่ได้แบบพันธุ์แท้นะครับที่มาอยู่เมืองไทยแล้วผสมข้ามไปข้ามมาแล้วก็ได้ลูกมา ราคาก็จะอยู่ที่150ขึ้นไป นะครับหรือ300 400ขึ้นไปนะครับราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ เราสามารถ ซื้อมาเลี้ยงได้ซื้อมาเลี้ยงเป็นเพื่อนได้นะครับแบบนี้นะครับก็จะ จับเล่นถนัดมือเมื่อเขาโตนะครับ แล้วก็ปัญหาก็คือ เวลาเราสังเกตว่าตอนเขาท้องใช่ไหมครับให้แยกตัวผู้ออกนะครับพยายามแยกตัวผู้ออกนะครับถ้าเรา เห็นว่าเขาใกล้จะคลอดแล้ว นะครับตั้งท้องมาได้เดือนกว่าๆแล้วให้รีบแยกตัวผู้ออกนะครับไม่งั้นเวลาตอนคลอดตัวผู้จะไปเหยียบลูก อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าคอกที่แล้วผมเพิ่งเหยียบตายไป แล้วก็คลอดออกมาแล้วแบบตัวผู้แบบไม่ได้ช่วยครับตัวผู้จะคอยวิ่งไล่นะครับแบบว่า วิ่งไล่ดมตัวเมียนะครับแบบไล่ดมตัวเมียตัวเมียก็จะไม่มีแบบ คอยเวลาไปดึงน้ำคร่ำลูกไปดึงรกลูกอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบวิ่งไล่ทับตัวเมียตลอดเลยครับ ผมก็แบบไม่ได้อยู่ดูใช่ไหมครับแบบเราออกไปข้างนอกเนี้ยเราไม่รู้ว่าเขาจะท้องเวลานี้พอกลับออกมาปั๊บไม่ทันแล้วลูกคอกที่แล้วครับแต่ไม่ใช่แม่ตัวนี้นะอีกแม่หนึ่งนะครับ ออกมาลูกแม่ตัวผู้ทับเหยียบลูกแบบแม่ไม่ได้สนใจละอะไรอย่างเงี้ย ก็เตือนทุกคนที่เป็นมือใหม่นะครับถ้าเกิดเราเลี้ยงไปแล้วแล้วเราเอาตัวผู้เราซื้อไปตัวผู้กับตัวเมียนะครับเราซื้อไปพร้อมกันแล้วปรากฏว่า มันท้องนะครับแล้วก็มีลูกนะครับ ให้เราดูดีๆนะครับแล้วก็ดูแลเพศเมียดีๆนิดนึงเพราะว่าบางที มันอาจจะไม่ได้ลูกนะครับตามที่เราตั้งเป้าแล้วก็เราจะเสียใจนะครับเพราะว่าเรารอเฝ้ารอมาหลายเดือนกว่าจะมีลูกให้เราแล้วก็ปรากฏว่าลูกออกมา ไม่รอดมันก็จะเสียดายนะครับบางคนแบบอยากเห็นหน้าลูกว่า ลูกของเจ้าตัวนี้จะหน้าตาแบบไหนนะครับ ก็ไม่รอดนะครับแต่จริงๆแล้วเขาเลี้ยงง่ายนะครับ ถ้าแม่พันธุ์เก่งๆอย่างตัวนี้เก่งนะครับเรื่องการคลอดลูกดูแลลูกครับ คลอดมากี่คอกรอดนะครับ เปอร์เซ็นต์ตายจะน้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์ตายที่มันตายมากๆก็คือคลอดมาตั้งแต่3ตัวขึ้นไปเนี่ย จะไม่ค่อยรอดเพราะว่าเหมือนแบบว่าเขาแย่งกันอ่ะ ก็คือแบบเหมือนอาหารมันจะไม่ค่อยทั่วถึงหรือการดูแลเขาจะไม่ทั่วถึงเช่นเขาดึงลูกออกมา2ตัวแล้วเขาคอยกัดน้ำคร่ำ2ตัวเรียบร้อยอีกตัวนึงดึงออกมาแล้วแต่ว่าไม่ทันช่วยไม่ทันแบบถุงน้ำคร่ำติดจมูกอะไรเงี้ย ก็ตายไม่ทันมันเยอะเกินก็คือเขาดูแลไม่ทั่วถึง นะครับ แต่ถ้าตัวเมียตัวเมียเราเลี้ยงไว้นะครับ อันนี้ได้นะ สมมุติว่าเราเลี้ยงตัวผู้1ตัวแล้วก็ตัวเมีย2ตัว เวลาเขาท้อง1ตัวให้แยกตัวผู้ไปไว้ต่างหาก1ตัว แล้วก็ให้ตัวเมียกับตัวเมียอยู่ด้วยกัน เวลาท้องเนี้ยเขาจะช่วยดูแลกันนะครับ ผมเคยเลี้ยงแล้ว เขาช่วยกันครับ2ตัวนี้จะคอยช่วยดึงลูกของเจ้าตัวเนี้ยให้นะครับ ลูกก็จะรอดทุกตัวนะ อันนี้ มาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูครับ สำหรับใครที่เลี้ยงแล้วนะครับ สงสัยเลยว่าเอ๊ะท้องออกมาหนูอ้วนหรือว่าหนูตั้งครรภ์ แล้วจะท้องเมื่อไหร่เนี่ยไอ้เรื่องท้องเมื่อไหร่เนี่ยมันอยู่ที่2เดือนขึ้นไปนะครับ บางทีเขาตั้งท้องนานนะครับ เด็กมันก็จะแบบหนูก็จะโตอยู่ด้านในนะครับ แล้วทีนี้ลูกนะครับเราก็สงสัยว่าเอ๊ะ ผมเลี้ยงแรกๆผมก็สงสัยเหมือนกันครับว่าลูก ในท้องเขาเนี่ยออกมาจะมีกี่ตัวนะครับ มันจะมีแค่2ตัว แน่นอนครับ หรือถ้าเกิดเราเลี้ยงดี อาจจะได้3ตัว นะครับ สูงๆเลย3ตัว4ตัวไม่เกินจากนี้ครับ ส่วนใหญ่จะได้2ตัวนะครับ มันจะไม่เหมือนหนูแฮมสเตอร์ หนู ตะเภา เนี่ยมันจะไม่เหมือนหนูแฮมสเตอร์ เพราะว่าหนูแฮมสเตอร์เวลาคลอดลูกมาใช่ไหมครับ ลูกจะมีเยอะมากเลย ตัวแดงๆเลย เพราะว่าตัวลูกเขาเล็กๆใช่ไหมครับ แต่อันนี้คือตัวใหญ่ตั้งแต่ในท้องเลยนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ อาจจะมีข้อผิดพลาดในการพูดต่างๆนะครับ ต้องขออภัยทุกๆคนด้วย เพราะว่า ผมเองก็ นะครับไม่ก็ได้มีสคริปต์อะไรนะครับ ก็คืออัดสดๆเลย แล้วก็เอามาให้ทุกๆคนดู ถ้าเกิดมีสงสัยอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ผมจะได้มาตอบให้ทุกคน แล้วก็บางทีอาจจะไม่ได้ตอบทุกคน อาจจะอัดคลิปมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ เพราะว่าบางทีเราตอบไปอย่างเงี้ยในคอมเมนต์เราไม่เห็นภาพนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามี วิดีโออย่างเงี้ยให้ทุกคนได้ดู นะครับ ทุกคนก็จะเห็นภาพแล้วว่า อ๋อ เขาตัวประมาณนี้นะ เขาท้องมาแบบนี้นะ ลูกเขาแบบนี้นะ ทุกคนก็จะเห็นภาพแล้วก็สามารถเราไปเลี้ยงเองได้ แล้วก็ เขาอยู่กับเรานานๆนะครับ หลักๆเลยเนี่ยเขาต้องอยู่กับเรานานๆ เพราะบางทีเราซื้อมาเลี้ยงได้ไม่กี่เดือนเองตายอย่างเงี้ยครับ มันเสียดายนะครับ มันเสียดายมากๆ บางทีเราให้อาหารเยอะไป เราดูแลดีอะครับ ดูแลดี เพราะผมเชื่อว่ามือใหม่ทุกๆคนเวลาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงพวกนี้ต้องดูแลดีแหละครับ นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเลี้ยงให้เชื่องนะครับ ก็ต้องคอยเล่นกับเขาตลอดนะครับ การเล่นการดูแลอะไรต่างๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปว่า เราจะทำไงให้เชื่อง เราจะเล่นกับน้องยังไง อาบน้ำยังไง ก็จะอัดคลิปนะครับ ที่เราอยู่กับน้องตลอดนะครับ จริงๆผมเลี้ยงไว้ นะครับ หลายตัวมาก แล้วก็จะมาโชว์เรื่อยๆนะครับ ให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้อง ไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปนะ ผมก็จะมาให้ความรู้ไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนที่เราประยุกต์ใช้ได้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ส่วนอันไหนที่บางทีผมอาจจะผิดพลาดไปบ้าง แล้วก็ ผมอาจจะไม่เลี้ยงไม่เหมือนทุกคนอาจจะไม่ได้เลี้ยงดี เพราะว่าผมเลี้ยงเยอะ แล้วก็ การดูแลอะไรต่างๆ มันก็ต้องเยอะไปด้วยนะครับ ก็วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ลาทุกๆคนครับ หนูน้อย มองกล้องครับอันนี้ไม่ค่อยมองกล้องครับเดี๋ยวผมจับดีๆก่อนครับหมุนแล้วครับหมุนแล้วครับ bye bye ก่อน bye bye เร็ว bye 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 วันนี้ลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ